Hadron Enforcer Hadron Enforcer เป็นอาวุธที่ Rocket Raccoon สร้างขึ้นมาใน Guardian of the Galaxy ภาคแรก เพื่อพยายามใช้มันในการช่วยปีเตอร์ควิลและกาโมรามาจากยานของพวกราเวนเจอร์สซึ่งในตอนแรกนั้น เขาจะสั่งให้แดร็กใช้มันในการเล็งไปที่ยานและขู่ว่าหากยิงไปเพียงนัดเดียว ยานก็จะระเบิดกระจุยกลางอวกาศ และก็คงจะไม่มีใครตายดีอย่างแน่นอน ก่อนที่ในเวลาต่อมาอาวุธชิ้นนี้จะถูกนำมาใช้ในการโจมตีโรแนน The Accuser กลางยานของตัวเขาเอง ซึ่งหากจะอ้างอิงจากรายละเอียดที่ Rocket กล่าวออกมา Hadron Enforcer จะมีพลังในระดับที่ทำลายดวงจันทร์ได้ ด้วยการยิงมันเพียงนัดเดียว เนื่องจากมันจะบรรจุกระสุนที่เต็มไปด้วยอานุภาพแฮดรอน ซึ่งถือว่ามีพลังในการกระจายแรงระเบิด และเจาะวัตถุที่ทรงอานุภาพได้ ก่อนที่อาวุธชิ้นนี้จะสามารถทำลายค้อนของโรแนนที่อัดแน่นไปด้วยความแข็งแกร่งของ Power Stone ได้แบบง่ายๆ ทั้งๆที่ค้อนก็จะทำมาจากแร่ชั้นดี มันจึงน่าสนใจมากๆว่าปืนชนิดนี้จะสามารถทำลายอาวุธชิ้นไหนได้อีก หากร็อกเก็ตประดิษฐ์และพัฒนามันขึ้นมาอีกครั้งในอนาคต โรแนนส์คอสมิรอดแม้ว่าอาวุธอันทรงพลังของโรแนนอย่างโรแนนคอสมิรอดหรือค้อนของโรแนนจะถูกจดจำว่ามันมีพลังมหาศาลมาจาก Power Stone มากกว่า หลังจากที่ตัวโรแนนลองเสี่ยงใช้มันประกอบเข้าด้วยกัน แต่จริงๆแล้วนั้นอาวุธชนิดนี้ก็จะถือว่ามีอานุภาพที่ร้ายกาจแฝงเอาไว้อยู่แล้ว เพราะแต่เดิมค้อนนั้นจะสามารถปล่อยเสียงระเบิดที่กระทบกระเทือน ซึ่งอาจจะทำให้ผู้ถูกโจมตีหมดสติลงไปได้แบบง่ายๆ และมันยังสามารถใช้ในการเหวี่ยงไปโจมตีเป้าหมายแบบหนักๆตามปกติได้อยู่แล้ว จากพละกำลังอันมหาศาลของโรแนนที่เป็นชาวครี มันจึงทำให้แต่เดิมอาวุธก็จะถือว่าเป็นของใช้ที่โดดเด่นตั้งแต่ต้น แต่หลังจากได้รับพลังของ Power Stone เข้ามาผสมผสานเข้าไป มันก็จะเป็นการบ่งบอกออกมาด้วยเมื่อตัวค้อนจะถือว่าทำมาจากแร่ชั้นยอดที่แข็งแกร่ง จนสามารถรองรับพลังของมณีได้แบบไม่มีปัญหา ซึ่งถ้าโรแนนสามารถเอาค้อนที่ประสานกับ Power Stone แตะบนพื้นของดาวซันดราได้เมื่อไหร่แล้วล่ะก็ การที่ดาวจะแตกสลายลงไปเพียงไม่นานก็คงจะเป็นจริงอย่างที่โรแนนกล่าวออกมา เฮลัสเนโครซอร์เฮลานอกจากจะถือว่าเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่โหดแบบแทบจะที่สุดในแฟรนไชส์ธอร์แล้ว ตัวเธอเองก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในตัวร้าย ซึ่งน่าจะเก่งกาจติดอันดับบนๆในจักรวาล MCU ด้วยอย่างแน่นอน เพราะนอกจากพลังกายและเวทมนต์จำนวนมากที่เธอสามารถดูดซึมมาจากแอสการ์ดและเธอเองก็ยังเคยถือค้อนโยเนียมาก่อนแล้ว แต่อีกอาวุธเด็ดของเธอก็คงจะหนีไม่พ้นดาบเนโครซอสของเธอเองที่เฮลาสามารถชักมันออกมาใช้ได้แบบไม่จำกัดตอนไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ ราวกับว่ามันสามารถพุ่งออกมาได้เป็นอนันต์เท่าที่เธอต้องการเลย โดยดาบดังกล่าวจะสร้างขึ้นจากออบซิเดียนและพลังดาร์กไซด์เธอจึงดึงมาจากแอสการ์ดได้เรื่อยๆ จนทำให้มันมีอานุภาพมากพอ ที่จะสามารถสังหารชาวแอสการ์ดลงไปได้ในทีละหลายๆคนแบบไม่ยากจากการใช้ของเธอเองที่มักจะปล่อยดาบออกมาโจมตีศัตรูแบบซ้ำไปซ้ำมาและว่ากันว่าหากเฮล่ามีเวลามากพอเธอก็อาจจะใช้มันในการสังหารเซอร์เธอที่บุกออกมาในตอนท้ายเรื่องได้แล้วเพียงแต่เหตุการณ์ในภาพยนตร์จังหวะนั้นหลายๆอย่างมันไม่เอื้ออำนวยพอที่จะทำให้เธอสามารถทำได้
Kneel.
โอดินสกุงเนอร์ แม้ว่าโอดินในฉบับ MCU จะถือว่าอยู่ในช่วงปลายของชีวิตและถือว่าอ่อนแรงลงไปมากแล้วแต่ในภาพยนตร์แต่ละภาคเราก็จะได้เห็นพลังโอดินฟอร์สและพลังจากอาวุธหอกกุงเนอร์ของเขาปรากฏออกมาบ้างซึ่งมันจะถือว่าแข็งแกร่งสมกับเป็นอาวุธของราชาแอสการ์ดในตำนานคนนี้จริงๆเลยก็ว่าได้โดยนอกจากตัวหอกจะสร้างมาจากแร่อูรูจากในดาเวเลียที่ถือว่าแข็งแกร่งเกือบจะมากที่สุดในจักรวาลโอดินก็ยังใช้มันในการต่อสู้และเอาชนะสงครามมานับครั้งไม่ถ้วนในวัยหนุ่มแล้วหอกก็จะยังสามารถยิงระเบิดพลังงานได้คล้ายกับแสงจากหุ่นเดสทรอยเออร์ที่ถือว่ามีอานุภาพในการทำลายศัตรูในแบบที่รุนแรงอีกทั้งหอกก็ยังสามารถเปิดและปิดไบฟรอสต์ได้ดังใจคล้ายๆกับสตรอมเบเกอร์จนทำให้โอดินสามารถเดินทางไปยังสถานที่ไหนก็ได้ตามใจปรารถนาพร้อมกับพลังโอดินฟอร์สที่เสริมเข้าไปในมันอีกทีนี่จึงอาจจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในแอสการ์ดก่อนที่แอสการ์ดจะถูกทำลายลงไป All Black The Necrosword All Black The Necrosword คือหนึ่งในอาวุธสุดอันตรายในยุคหลังๆของ MCU ที่ปรากฏออกมามีบทบาทคล้ายๆกับ comic ได้อย่างน่าสนใจกับเจ้าของของมันอย่างกอ The God Butcher โดยในภาพยนตร์ตัวกอเองก็จะได้รับมันมาจากศพของ Dark Shadow Lord ก่อนจะใช้มันในการเพิ่มพลังให้กับตัวเองเพื่อสังหารเทพคนแรกที่ไม่ยอมช่วยเหลือเขาลงไปจนมันจะสะท้อนออกมาในฉบับภาพยนตร์ว่าดาบนั้นจะมีอานุภาพในการสังหารเจาะทะลุผิวหนังของเทพเจ้าได้หมดเลยเหมือนกับใน comic แบบแทบจะไม่ต่างกันแค่นั้นยังไม่พอมันก็ยังสามารถใช้ในการเพิ่มพลังให้กับกอที่มีร่างกายธรรมดาให้กลายเป็นคนแข็งแกร่งไร้เทียมทานจนยากที่จะทำลายลงไปได้ด้วยอาวุธจากเทพองค์อื่นๆไปจนถึงการใช้ในการเปิดมิติอันดำมืดขึ้นมาเพื่อเพิ่มพลังให้กับกอมากขึ้นไปอีกแต่ท้ายที่สุดแล้ว All Black The Necrosword ก็จะแสดงออกมาว่ามันคืออาวุธต้องสาปอยู่ดีเนื่องจากมันจะผูกพลังชีวิตของผู้ใช้กับมันเอาไว้อยู่ตลอดจนค่อยๆทำลายเจ้าของลงไปก่อนที่ในท้ายที่สุดตัว All Black The Necrosword จะถูกทำลายลงไปจากฝีมือของ Mighty Thor หรือเจนฟอสเตอร์ที่ใช้โยเนียทุบมันจนแหลก
It's revenge you seek, Daddy. It's revenge you seek.
ยอนดูยาก้าแอโร ในเส้นเรื่องของ Guardian of the Galaxy แน่นอนว่าหนึ่งในอาวุธที่โกงที่สุดชิ้นหนึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นยอนดูยาก้าแอโร หรือลูกศรที่เคลื่อนไหวตามจังหวะผิวปากของเจ้าของคนดั้งเดิมของมันอย่างยอนดู เพราะนอกจากยอนดูจะสามารถผิวปากเพื่อควบคุมลูกศรได้อย่างใจนึกแบบไม่พลาดเป้าแล้ว อานุภาพของอาวุธชิ้นนี้ก็จะถือว่ามีความรุนแรงมากๆ แม้ว่ามันจะมีขนาดที่ดูเล็กมากๆก็ตาม เพราะในภาพยนตร์ Guardians of the Galaxy ภาคแรก ยอนดูจะเคยโชว์การใช้งานมันในการสังหารทหารซาคาราที่เข้ามาล้อมเขาออกมาแล้ว ทั้งการสังหารทหารหลายนายที่อยู่บนภาคพื้นดิน ไปจนถึงการใช้เจาะทะลุยานอีกลำที่บินตามมา ก่อนที่เขาจะแสดงอานุภาพของอาวุธออกมาอีกครั้ง ในภาพยนตร์ภาคที่ สอง กับการใช้มันในการถล่มสมาชิกของราเวนเจอร์ทั้งหมดที่เลือกทรยศเขาบนยานขนาดใหญ่ เพื่อแสดงออกมาว่าลูกศรจะสามารถเคลื่อนที่ไปในรัศมีวงกว้างได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากๆ หากผู้ใช้นั้นเชี่ยวชาญพอ ในช่วงเวลาดังกล่าวมันจึงกลายกับว่ายอนดูเพียงแค่คนเดียว กับอาวุธชิ้นนี้ก็สามารถจัดการลูกน้องของตัวเองได้ทุกคนแล้ว ส่วนในเวลาต่อมาอาวุธชิ้นนี้ก็จะตกไปอยู่กับแครกเลนแล้วรอวันที่เจ้าของคนใหม่จะควบคุมมันได้อย่างใจนึกอีกครั้ง เพื่อสะท้อนว่ากว่าจะใช้มันได้อย่างชำนาญ ชั่วโมงการบินในการฝึกก็จะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆอีกด้วย หอกของคอวูฟเกรฟ แม้ว่าคอวูฟเกรฟจะเป็นตัวละครที่ปรากฏตัวออกมาไม่นานนักในอเวนเจอร์สองภาคล่าสุดที่เขาควรจะมีบทบาทสำคัญมากกว่านี้ ไปจนถึงตัวละครก็ยังถูกลดสเกลพลังลงไป จนแทบไม่เหลือเค้าโครงความโหดและไร้เทียมทานในภาพยนตร์เลย แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม อาวุธของเขาที่มีลักษณะคล้ายกับหอกแต่มีปลายแหลมยาวเหมือนดาบผสมกันนั้นก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธสุดโหดจากต่างดาวที่จะมองข้ามมันไปไม่ได้เลย เนื่องจากในครั้งแรกๆที่มันปรากฏออกมานอกจากมันจะสามารถใช้จัดการกับบรรดาชาวแอสการ์ดไปจนถึงไฮมดาลบนยานของธอร์ได้แล้ว และเพียงแค่การปรากฏออกมาอีกครั้งบนโลก อาวุธชิ้นนี้ก็จะถูกใช้ในการจัดการร่างไวเบรเนียมของวิชั่นลงไปได้แบบง่ายดายมากๆ ราวกับมีดคมๆสักชิ้นที่ถูกเอาไว้ใช้หั่นเนื้อเลยทีเดียว ซึ่งการที่หอกกึ่งดาบนี้สามารถใช้แทงทะลุวิชั่นได้ มันก็จะหมายความว่าอาวุธดังกล่าวจะสามารถใช้ในการแทงทะลุโล่ของกัปตันอเมริกาและชุดไวเบรเนียมของแบล็คแพนเทอร์ได้เหมือนกันอีกด้วย และอาจจะรวมไปถึงโลหะบนชุดเกราะอื่นๆที่อ่อนแอกว่ายกตัวอย่างเช่นชุดเก่าๆของไอรอนแมนเป็นต้น นอกจากนี้มันก็จะยังแข็งแกร่งจนสามารถทำลายหอกของ Proxima Midnight ที่ทำมาจากอาวุธทรงพลังจากจักรวาลอื่นเหมือนกันได้อีก นี่จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดอาวุธที่แม้ว่าจะมีบทบาทน้อย แต่ก็ถือว่าอันตรายพอตัวในตอนที่ปรากฏออกมาเลย Black Hole Grenades แม้ว่าใน Thor The Dark World เหล่า Dark Elf ที่ปรากฏออกมาจะถือว่าเป็นหนึ่งในความล้มเหลวของการเล่าเรื่อง จากพลังของตัวละครกลุ่มนี้ที่อ่อนแอเกินกว่าความคาดหวังของผู้ชมมากๆ และมีสถานะเป็นกระสอบทรายให้ธอร์ไล่ต้อนซะมากกว่า แต่สำหรับอาวุธที่ Dark Elf เอามาใช้งาน และสามารถแสดงแสนยานุภาพออกมาได้ดีมากที่สุดนั้นก็คงจะหนีไม่พ้น Black Hole Grenade ซึ่งนี่จะถือว่าเป็นอาวุธที่มาเลคิตและบรรดาลูกสมุนชื่นชอบในการใช้ปิดบัญชีคู่ต่อสู้แบบเร็วๆ เนื่องจากมันจะเป็นระเบิดที่สามารถใช้ในการสร้างหลุมดำขนาดย่อมๆขึ้นมาได้ แต่ความแข็งแรงในการดูดเหยื่อเข้าไปในหลุมจะไม่ได้ดูธรรมดาเหมือนกับขนาดของมันอย่างแน่นอน เพราะหลุมดำขนาดเล็กชั่วคราวนี้ที่จะทำลายทุกสิ่งในรัศมีของมันด้วยการดูดเป้าหมายเข้าไปบดละเอียดและหายสาบสูญไปในความมืดตลอดกาลชนิดที่ว่ายากจะรอดออกมาได้อย่างแน่นอน ซึ่งในภาพยนตร์เราก็จะได้เห็นแล้วว่าระเบิดชนิดนี้จะสามารถสร้างประโยชน์ในฉากบุกแอสการ์ดได้เยอะมากๆไปจนถึงเกือบทำให้โลกินั้นไม่รอดมาแล้วอีกด้วย อาวุธชิ้นนี้จึงถือว่าเป็นหนึ่งในไอเทมสุดโกงและอันตรายที่หากใครถือครองมันอยู่ก็น่าจะได้เปรียบในการต่อสู้อย่างแน่นอน Thanos Double-Sided Sword ในตอนที่ธานอสปรากฏตัวออกมาใน End Credit ของ Avenger ภาคแรก จนมาถึงภาคที่เขามีบทบาทมากที่สุดอย่าง Infinity War นั้น เราก็จะเห็นได้เลยว่าเขาจะไม่เคยถืออาวุธอะไรติดตัวมาเลยแม้แต่ชิ้นเดียว และค่อนข้างที่จะมั่นใจในพลังกาย รวมไปถึงพลังหลายๆแขนงที่เขามีอยู่ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆ แต่ในที่สุดการปรากฏตัวมาอีกครั้งใน Avengers Endgame เราก็จะเห็นได้ว่าธานอสในช่วงยุคอดีตซึ่งข้ามเวลามายังไทม์ไลน์หลักก็จะมีอาวุธเป็นดาบสองด้านคล้ายกับใน comic ที่เขามีด้วย โดยนี่ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธอีกชิ้นจากต่างดาวอันห่างไกลที่มีอานุภาพรุนแรงมากๆ และมีความทนทานในระดับที่มากกว่าไวเบรเนียมแบบชัดเจน เพราะมันจะสามารถใช้ในการทำลายโล่ของกัปตันอเมริกาลงไปได้ ด้วยการฟันหนักๆลงไปเพียงไม่กี่ครั้ง นั่นจึงหมายความว่าอาวุธทุกอย่างที่ทำมาจากไวเบรเนียมก็ไม่น่าที่จะรอดจากพลังของมันไปจนถึงค้อนโยเนียและสตรอมเบรเกอร์ที่เป็นอาวุธจากไนดาเวเลีย อีกทั้งดาบก็ยังสามารถพลิกแพลงใช้ท่าทางได้หลายแบบ ทั้งการควงเป็นใบพัดเพื่อสะท้อนลำแสงของไอรอนแมนไปจนถึงการใช้เครื่องสะท้อนไปมาคล้ายๆกับบูมเมอแรง นี่จึงถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดอาวุธอันตรายของธานอสที่ยากจะทำลายลงไปได้จากอาวุธธรรมดา แต่ท้ายสุดแล้วจุดอ่อนของมันก็จะถูกเปิดเผยออกมาเหมือนกัน อย่างการที่วานด้านั้นจะสามารถใช้เวทมนต์ในการโจมตีดาบจนหักได้ แม้ว่าธานอสเองจะยังคงฝืนใช้มันไปจนถึงวาระสุดท้ายของตัวเองด้วยก็ตาม Zeus Thunderbolt ในภาพยนตร์ Thor Love and Thunder ที่ Thor Valkyrie และเจนเดินทางไปยัง Omnipotence City เพื่อขออาวุธสายฟ้ามาจากซุส แน่นอนว่าการพูดถึงอาวุธชิ้นดังกล่าวออกมาจากปากตัวละครหลายๆตัว ก็คงจะสะท้อนออกมาได้เป็นอย่างดี ว่าอานุภาพของมันนั้นทรงพลังมากแค่ไหน เริ่มตั้งแต่พลังอำนาจของมันที่สามารถตัดผ่านของแข็ง หรือร่างกายของตัวละครที่แข็งแกร่งมากๆได้ ขณะที่สามารถใช้ในการเจาะทะลุตัวของเจ้าของมันเองอย่างซุสได้เลย แต่หนึ่งในจุดเด่นของมันก็คงจะหนีไม่พ้นพลังความเร็ว จนยากที่ศัตรูส่วนใหญ่จะสามารถมองมันออกได้ทันต่างกับ Stormbreaker หรือโยเนีย อีกทั้งสายฟ้า ก็ยังสามารถแยกส่วนออกมาได้ เพื่อความสะดวกของผู้ใช้ในแต่ละสถานการณ์อีกด้วย ซึ่งนอกจากพลังอำนาจที่ซุสใช้ในการโชว์กลปาหีตลกตลกของเขาในช่วงกลางภาพยนตร์แล้ว ธอร์ก็จะยังรับรู้อีกครั้งในตอนท้ายเรื่องอีกด้วย ว่าสายฟ้าชิ้นนี้นอกจากมันจะสามารถเพิ่มพลังให้เขาได้เยอะมากๆ รวมไปถึงใช้ teleport ได้แล้ว มันก็จะยังใช้ในการส่งต่อพลังไปยังเด็กๆชาวแอสการ์ดได้อีกด้วย เพื่อช่วยในการต่อสู้กับกอร์ the God Butcher จนในที่สุดอาวุธชิ้นนี้ก็มีส่วนสำคัญในการต่อสู้จริงๆ แม้ว่าในอนาคตมันอาจจะต้องกลับไปตกอยู่ในมือของซุสที่ไม่ใช่คนดีอีกครั้งก็ตาม
That's the sound of lightning.